มาเดมาเด ในเมืองนะ เอาจนหลุดนะ กูบอกเลยว่ามึงพลาดแล้วมึงตัดสินใจให้กูเล่นแนวเนี้ย พร้อมยังโอ้โห มากันเป็นขบวนเลยเว้ย กะเอางี้ใครชนกูได้คนแรกกูให้500,000อันนี้กูโอนจริงนะ
เอาดิ
กูขอออกตัวก่อน
1 2
ไม่นับไม่ดี1 2 3ไม่ดีอย่าเพิ่งนับเอ้ยเออ
2 3
เอาดิอันนี้เอาจริงเลยห้ามยิง
โอเค อุ้ย
อะไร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  อะไรอะไร อะไรเฮ้ย อะไรละอะไรดักอะไรดักอะไร
กูเหมือนฟ้าอ่ะกูเหมือนฟ้าอ่ะ
อะไรอะไร
ตีถอยหน่อยพุตตี้ กูขอเล่นขวา
วู้ ไอ้มาไงอะ อะไรอะไรอะไร
เอ้ย
อะไร เดี๋ยวกูหลอกไอคิว200เฮีย มันโดนกูหลอกเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้อันดับหนึ่งที่ทุกคนอวยวันนี้มันซวยแล้วนะ
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด
อันดับหนึ่งที่ทุกคนอวยตอนนี้มันซวยแล้วนะครับโดนกูล้อหลอกเลยไอ้เหี้ยกูหลอกเป็นไก่เลยอะดูดิ
มาเลยจ้า
อะไร อะไร อะไรอุ๊ย
เป้ง397 397เดี๋ยวถ้ากูได้397พอกูได้เงินมึงมากูเล่นต่อกูเล่นต่อมาใครได้กูได้นะ
เฮ้ย
นี้จะวนนี้จะวนกูต้องรถแป๊บ
ข่วยแม่งไอ้เหี้ยต้นไม้ซอยเนี้ยแม่งเพิ่งอัพลงไอ้สัตว์
พร้อมยังพร้อมยัง
เอาดิ
ไอ้บ๊อบนับด้วยนับออกตัวกูด้วย
1 2 3เอาละนะนี่เอาละนะ
บ๊อบมานี่มาโดเนตมา 10 บาท
โอโดเนทอะไรวะ
เฮ้ยแลมโบมันเลี้ยว
บ๊อบบี้นักซิ่งในตำนานแห่งโอกินะ
ง่ายมากเลยนะ
เสียงเครื่องยนต์ คือเสียงหัวใจของเขา เข้าโค้งทีฝุ่นยังไม่ทันตก คนก็หายลับตาไปแล้ว ไม่มีเบรก มีแต่คันเร่งบนถนนนี้
หายว่ะไอ้เหี้ยหายว่ะ
แต่ชื่อบ๊อบบี้ที่ถูกพูดถึงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อะไรนะ
เลิกถ่อมตัวได้แล้วพี่
มันหลุดแล้ว มาหน้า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 กระหลักกลางหน้ากระหลักกลางกูไปซื้อของ
เฮ้ยยังไม่หลุดนะเว้ยยังไม่หลุดนะ
คุยหลุดหมดแล้ว
ยังนะ เฮ้ยเป้
ไม่มันหลุด
เอ้ยยังไม่หลุดครับกูตามอยู่ถามไอ้เหนียวดิเอามึงถามไอ้เหนียวกูตามไอ้เหนียวอยู่ครับ
ไม่ใช่
มา282 282ไอ้โยเลยไม่เกี่ยวครับหลุดแล้วก
ไม่ใช่ มาหน้าหลัก
ูดักอยู่กูดักอยู่
มึงดังไหน
282โอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไล่มากูใหม่ดีเฮ้ย282เว้ย
กูบอกมาหน้าหลักกา
282ดิโอนดิ282โอนดิ
รอบอีก
โอนก่อนดิโอนก่อนดิเฮ้ยไล่กูดิ
ไม่
เฮ้ยกูชนแล้วอะไรขี้โกงวะไอ้เหี้ยขี้โกงเว้ย
มันหลุดแล้ว เอาจริงอ่ะมันหลุดแล้วตะกั่วมาหน้า
ไม่หลุดไม่หลุด
หลุดแล้ว
มาดิมาดิ
ขึ้นรถขึ้นรถ
282 โอนมาก่อนดิ
ขึ้นรถ
โอนมาดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรขี้โกงไอ้เหี้ย
ขึ้นรถบอสขึ้นรถ ไม่โกง ออกจากทางนี้นะออกจากทางนี้นะ นับดินับดิพร้อมยังพร้อมยัง
อ๋อออกมาทุกคนก่อนดิ ไหนอะครบยังอะ เทสแลกเทสแลก
มันดักเป้าเลยนะไอ้คันนั้นอ่ะ
มาดิ
ตามไหม นับไปด้วย
1 2 3ไอเหนียวชนเลยไอเหนียว
ไอ้เหี้ย ไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอนให้เหนียวเลยไม่เกี่ยวเพื่อนอย่าเกรียนดิ
ไอ้เหนียวเลขอะไร
เลข7เพื่อนเลข7
ไอ้เหี้ยเหนียวนับเลยมา
1 2 3เอาดิอุ้ยไอ้เหี้ยรถแม่งเฮ้ยเฮ้ย
3 9 7 3 9 3กูต้อมเลย
ไอเหนียวมึงตั้งใจหน่อยดิไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้เหนียวรถยังไม่ได้ซ่อมหรือเปล่า
3 9 7 3 9 7
ไม่เหนียวมันยังไม่ได้ซ่อมรถหรือเปล่าตอนแรกอ่ะ
มา ไม่ไฟฟ้ากูขอทิ้งห่างๆก่อนออกตัวกัน
โอ้
ไวเกิน
ย
นับดินับดิ
1 2 3เริ่ม โดนกูแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย มุมเลี้ยวอะไรโดนกูหมด เหนียวอดแล้วหนึ่ง เอ้าแม่งไปไหนแล้ววะ ไม่รถมันโกงในเมืองเว้ยรถมันโกงในเมืองเว้ย ไอ้เหี้ยรถแม่งโกงในเมืองไอ้เหี้ย กูว่าแล้วทำไมมันท้ากูเล่นโอ้ ไอ้เหี้ยกูว่าละ
ไปแล้วลามาเพนมาเพนเก่ามาเพนเก่ามาเพนเก่า มาเพนเก่านะมาเพนเก่านะ
รถแม่งโกงในเมืองเว้ย กูว่าแล้วทำไมมันกล้าเล่น
พร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะบอสพร้อมยังอ่ะโอ้ยด้วยเหนียวด้วยเหนียวจอตูดกูดิ
<laughs> เทสแลกไปไหนอะเทสแลกมายังอะเทสแลกอะ
รถแม่งไฟฟ้าด้วย
มาแล้วมาแล้ว
เอาดิ1 2 3ไอ้เหี้ยพลาดเองอันเนี้ยพลาดเองชนมันดิ
ไม่มีอ่ะ
ไอ้เหนียวเอาดิ โอ้โอ้
<laughs> มึงว่าอะไรอ่ะ
แหมไอ้เหนียว คนฉลาดเขาดัก
โอ้ยเหี้ยมาเส้นนี้โกงไอ้ควาย
ไอ้ร้านอย่าเล่นขี้โกงดิ
อะไร
มึงเลยเอากลับมาเลยกลับมาเลย
แม่งหัดโกงอ่ะ
กลับไหน
ซื้อกล่องมา หน้าแลนหน้าแลนหน้ากระดาษกลางมึงอยากเล่นโกงดิ
กลับอีกแล้วเหรอ
ไอ้ก้าวบอกมึงเล่นโกงอ่ะ
อะไรมันเล่นในเมืองไง
โอ้โหเส้นนี้โกงไป
ไอ้ร้านเล่นดีๆเว้ยอย่าเอาเปรียบคนดิ
อ่ะงั้นกูไป BM นะกูไปขับ BM นะ
หน้ากระดาษกลางนะหน้ากระดาษกลาง
กูลอง BM นะเห็นไอ้ตัวมันจะ remap ไอ้บ๊อบ
เอาดิเอาดิ นะมึงขับบีเอ็มยังอ่ะ
มานะ ยังหน้าหลักกลางหน้าหลักกลางตอนนี้
แล้วไอ้กล้วยหอมมาแล้วด้วยกล้วยหอมมาแล้วด้วยมึงสวย
ไหนวะกล้วยหอมอยู่ไหนวะ
นั่นเนี่ยเห็นไหมล่ะข้างหลังอ่ะเนี่ยกล้วยหอมอ่ะ
ตัวแรงมาแล้วโอ้ดูต้นมันว่ะ พร้อมยังพร้อมยัง
ไปดิไปดิ
นับเลย
หนึ่งสองสาม
ไม่หอมชน
กูโดนแกล้งเปล่าวะ กูโดนแกล้งหรือเปล่าวะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยสัตว์โดนดิโดนดิ
อะไร
ใครชนคนแรกอ่ะ
เลข7แม่น
โอ้โดนไอ้เหนียวไอ้เหี้ยโคตรกราก เฮ้ยแต่กูคาใจจริงนะกูขอเป็นคนหนีได้ปะ
ไอ้เหนียวขับ X15 อะไรนะ
กูคาใจจริงกูขอไอ้เหนียวขับ S15 เหรอ
งั้นมึงให้เงิน500,000เนี่ยเหนียวแล้วมึงเล่นใหม่อีก500,000
เอ้ยไม่อย่าเพิ่งเล่น500,000เดิมก่อน
โอเคไอเหนียวขับ X15 นะเหนียว
ไปดิไปดิเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
1 2 3
ยังไม่ชนสักต้น
ไปไหนวะคันเนี่ย คุณเมื่อกี้โดนมั้ย
ฮะ
หายป่ะบ๊อบ
ก็บอกแล้ว S15 มันโกง เฮ้ยกูเจออยู่นะกูเจออยู่นะ โอ้ยไม่ใช่ว่ะเพื่อน
บ๊อบ มานี่ดิ
เป็นแบรนด์คนละทางเลย
มาปั่นจีนปั่นจีนปั่นจีน
สาวจีนสาวจีนเดี๋ยว แม่งเอ้ย
ไปจอยบีบ๊อบ
ไม่ใช่ <laughs> สัตว์ไม่ใช่นี่กูอ่านก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ชอบหลอกกูให้ไปโชว์อะไรโง่เลย
เอาเลยรับเลย
ไหนอะ
สองสาม
กูไม่ชนเสาไฟสักต้น
โอ้ยโดนรถตีเหลืองว่ะรถ
โอ้ยโดนกล้วยหอมดิโดนกล้วยหอมดิ
กลับมาคันเดิมเลย
โดนกล้วยหอมดิ โอนให้เฮียดิโอนให้เฮียดิ
เลขอะไรวะเฮียเลขอะไรวะ เลขอะไร
เอาเป็นมา282 282
282
282มาเดี๋ยวกูหนีเองกูขอแก้นะ
มาแล้ว โอเคโอเค
ห้ามขึ้นเขาใช่ปะ
ใช่ใช่
ขอหันฝั่งนี้ก่อน
ไม่เอา
พร้อมยังพร้อมยัง
ขับไม่ได้รถติดอะไรอ๋อ
ใครวะ
ยังไม่ต้องไม่ต้อง
เชี่ยรถประมูลเรามันเยอะจังวะ
เอาเลยเอาเลยบ๊อบ หนึ่ง
เออไปมึงดิไฟฟ้าตับเอาดินับดิ
หนึ่งสองสามโอ้โหของกูแม่งไม่มีเลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูลองก่อน
เอ้ยมาเลย
เออไม่ เอาแป๊บนึงอ่ะกูขอร้องอ่ะขอร้อง กูขอร้องขับ S13 อ่ะอันนี้คาใจจริงอ่ะ
S15 S15
เออ S15 เออเอาขอคาใจจริงคาใจจริง ใช่เหรอวะ เฮ้ยเติมน้ำมันก่อนมาปั๊มข้างหลังเติมมันก่อนเติมมันก่อน ใช่เหรอวะทำไมกูเป็นอะไรอย่างนี้วะ เหมือนพวกไม่พวกไอเนี้ยพวก เอ๋ออะ ใช่เหรอวะ มานะมานะรอบนี้เอาจริงนะ กูจะไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น
อัพเลย
เอายัง
หนึ่งสองสาม ตัวแล้ว
เอออร่อยละโอ้ไม่มันชิดไปไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงชิดไปละ กูออกตัวช้าแล้วมึงดับบันคัดอ่ะ
ไม่เอาเลยนะ
ขี้โกงว่ะ ใช่เหรอวะจริงปะเนี่ย
เอามึงนับหนึ่งสองสามเองดิ
มา1 2 3 อุ้ย เสียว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  โดนกูหลอกหมดโดนกูหลอกหมดเฮ้ยหลุดนะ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 
อะไรนะตามอยู่นะ
โอ้ยเอียตามอยู่นะเอียอยู่ไหนเอีย
แหลมตาลนะ
เฮ้ย
เสียชนแน่นอนเลยเฮีย
เป้อยู่ข้างโค้ง
ล่างแรงเขียวไอ้บนแรงเขียว ตกแมป ร้านแรงเขียว เดี๋ยวขวาร้านแรงเขียว
เอาจริงสุดในชีวิต
อะไรอะล่ะโอ้ อะไรยาวเลย
เอาจริงสุดในชีวิต
สวน กูตูดกูว่ารถกูจะพังแล้วไอ้เหี้ย
ลงมาเขาลงมาเขาลงมาเขา
ลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยเหี้ยไม่เห็นมีใครตามมาเลยเฮ้ยมึงเห็นได้ไง
ลงมาเขา
ตามอยู่ตามอยู่
อ่ะ
อ่ะรีใหม่ไหมรีใหม่ไหมรีใหม่ไหมเออหลุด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 
นัก
หลุดยังอ่ะหลุดยังอ่ะหลุดยัง
มามาหน้าต่อนอหน้าต่อนอ
เก่งใช้ได้
เฮ้
หน้าต่อนอ
ย มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้พวกเนี้ย ไอ้เหี้ยมีเขินดอกสุดท้ายดอกเดียวไอ้เหี้ย มีเขินดอกท้ายดอกเดียวเว้ยเป็นไงถ้าผมขับรถที่โหดก็คือก็ไม่มีใครไหวกับผม อันนี้ top 10 top 10 top 10คนในแก๊งทั้งนั้นเลยเนี่ย เอายังเอายัง โอ้โหดูดิดูดิดูดิ
เดี๋ยวดินับดิ
เดี๋ยวกูนับนะเดี๋ยวกูนับนะเดี๋ยวกูนับก่อนนะให้100กูนับก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงก็เอาแล้ว
1 2 3เฮ้ย กูหลบหลีกต้นไม้
มาช่วยหน่อย
อยู่ตามอยู่ตามอยู่เลี้ยวซ้ายไปตึกไอ้หน้าตึกเหลืองหน้าตึกเหลือง ฝั่งคาตึกเคมีนะร้านรถเลี้ยวขวาร้านรถไปตรง เอ้ยใครชนกู เอารถชนกูไอ้เหี้ย
ดูดิ ถ้าผมเอาจริงอ่ะ ใครจะไหวอ่ะ ใครจะไหวอ่ะผมเอาจริงอ่ะ อุ้ย
สเตเดียมเลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาล
โดนดิโดนหลอกอ่ะโดนหลอกอ่ะ
พาวไม่ใช่พาวไอ้เหี้ย
แล้วหลอกให้ชอกช้ำอ่ะ
เดี๋ยวไปทางสเตเดียม
ขับผ่านพาวขับผ่านพาวขับผ่านพาวสเตเดียมไปสเตเดียม
ยาวเลยวะเฮ้ยลงแมปละ เป็นติ๊กตอกติ๊กตอก
กูจะไม่เหินเพราะถ้ากูเหินถ้ากูซวย
เออไม่ยาว
ไม่ TikTok ไม่เห็นไม่เห็นตรงตรงตรงยังตรงอยู่ เลี้ยวขวาออกเส้นเส้นงานร้าน
ดูดิถ้าผมได้ขับรถดีๆอ่ะ
ไปเว้ย
มันมีใครไหวกับผมที่ไหนอ่ะ
หน้าแลนส้มแล้ว ละจีน
เลี้ยวซ้ายแลนส้มตรงยาวตลาดจีน
ใครตามกูวะไอ้เหี้ยมันแจ้งจุดแบบไหนไม่มีใครตามกูเลยมาแจ้งจุดได้ไงวะ ดูดิ
ลงงานสำรุ่ง
เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงอ่ะ
กิ้งอยู่เส้นไอไปการนายกกิ้งอยู่
เฮ้ย มันจริงอยู่อะไรอ่ะ
มาแล้วขวา
ตรงกลางลงเข้าแลบ เลี้ยวขวา
เฮ้ย
กลาง
ไอ้เหี้ยมันแจ้งได้ไงอ่ะจุดอ่ะ
แล้วขวาอีกรอบ
ออกหน้าบ้านออกเลี้ยวขวาหน้าบ้าน L2
เลี้ยวขวาออกแล้ว
ไม่ไอ้เมื่อกี้หลุดเหรอเว้ยเฮ้ยมึงแจ้งจุดกันได้ไงอ่ะ
ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดเห็นอยู่เห็นไกลๆ
ตามอยู่
โกเจมโดเนทมา 10 บาท แก๊งไหนที่มีรี่กับ LK
ขออนุญาตซ่อมรถนะ
แล้วโดนแรมโบสีปัญญาอ้อนแบบนี้ไล่
ฮะ
ให้คนโดนห่อไม่ต้องกดเคสนะครับ เดี๋ยวคนขับมันก็โม้ขับจนเกมนะครับ
เอายังเอายังซ่อมเสร็จยังอ่ะ
ส่วนใครโดนไล่ให้ขับวนไปวนมาในเมืองนะครับ คนขับไม่มีสมองครับ
นับเลย อันนี้ดักหน้าเว้ยอันนี้ดักหน้าไม่นับนะอันนี้เพิ่งมาช้ากว่าเพื่อน เออ โดนกูดิ ก็จริงที่สุดในชีวิตไม่มีใครทันกูแน่นอน 100% ถ้ากูเลี้ยวลงขวานี่กูจะโดนดักฮะฉะนั้นกูต้องตรงยาว แล้วไปหาเลี้ยวข้างหน้ามันไม่มีซอยดักกูแล้วปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่แหละ
รถเชี่ยแรงจังวะ
เฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บ อันนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเมาส์เป็นไรอ่ะเมาส์หลอนไอ้เหี้ยเฮ้ยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โหปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย
สถานการณ์จริงต้องเอาตัวรอดเว้ยไอ้เหี้ยได้เหมือนกันแหละ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรนี่กูชนนะอันนี้กูชนมึงอันนี้กูชนตูดมึงกูชนตูดมึงกูชนตูดมึงมึงไม่ได้ชนตูดกู
เฮ้ย
พี่รถมันแรงๆกันทั้งนั้นเลยวะอ๋อนี่ไงกูเจอลายกูแล้ว ปิ้ว
โอ้โห
ป้าป้า
ตัว
ป้า
ดูลายกูด้วยไอ้สัส
ป้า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  ป้า
ครับครับ
ยังมีเมนูเอ็ดมินอยู่เลยป้า
ไม่มี หลุดป้าหลุดป้าหลุดป้า
หมดไปแล้ว
เอ้ยไม่ชนพร้อมกันเอ้ย
เฮ้ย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 กูล็อก ไอ้รถจะพังว่ะคุณดูครับ โอ้ยโดน เรียกอะไรเรียกอะไรใครขับไฟฟ้ามะ
เจ็บได้เจ็บ
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว กล่องวะ เดี๋ยวพารถดีกว่าบ๊อบ
แม่งเอ้ย
ขับรถเล่นกันแป๊บเดียว หายไปหลุม
ฮะ ใครเป็นคนชวนวะ
สวยจัดเลยว่ะ
ดีเลยเฮียรอธนาคาร
มาดิใครจะหนีอ่ะไอเหนียวป่ะ
ไอเหนียวให้เหนียวขับไอเหนียวจะขับคันไหนอะ
ไอเหนียวเลือกดิไอเหนียวเลือกดิในเนี้ย เลือกได้ทุกคัน โอนให้เหนียวไง787อ้าวเฮ้ยไอ้ละกูโอนไปเบอร์787กูโอนผิดไอ้ละ ละทวิตขอตังค์คืนให้หน่อย ละ ไอ้ละทวิตขอตังค์คืนให้หน่อยดิ
ท่าเรือดิเบอร์ปกติดิ
ชื่อฟาโลซิซิแตบ
มึงต้องแคปรูปนั้นมา
ฟาโลลิสแตบ
แม่เดี๋ยวนะครับเทสแลก
ไม่ใครไม่มีรถอ่ะ
ไป
มาปกติดิท่าเรือท่าเรือ
เออละกูส่งไปแล้วในเฟซอะมึงเอาไปอะ
ในนี้ได้ไหมบ๊อบเดี๋ยว
อะไรวะ
เบียมเลยเบียมเลยไอ้กูว่าปกติ
ได้
เชี่ยเว้ย ส่งแล้วส่งแล้ว
พวกคนอื่น
ไอเหนียวสเลยไอเหนียวขับคันไหน
แรกแค่แรก
มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ้าว
ต้นมันวะ
ยังไม่นับยังไม่นับยังไม่นับ ยังไม่นับ นับเน่เน่เน่
เหี้ยเหนียวก็พอกันนี่หว่า
หนึ่งสองสาม ชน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 โอ้โห กูจะพาไปเหินชัวร์เลยบ๊อบ โอ้โห
ไหนอะ
โหแม่งเหินแล้วอ่ะ
น้ำล้างน้ำ
เฮ้ยมันชนมันชน
โอเวอร์โอเวอร์
กูชนกูชนกูชนเลย โดนแล้วโดนแล้ว ไอเหนียวนี่ไม่ไอเหนียวไม่ไหวนะอยู่หน้าแลนส้มหน้าแลนส้ม กูขอรอบนี้กูขอเป็นแบบกูหนีขึ้นเขาได้ป่ะแล้วมึงยิงได้อะเอาไหมอะ เงียบ
อะไรนะ
กูขอหนีขึ้นเขาได้ไหมแล้วแบบ
ไม่ต้องเรียกว่า
ได้
ยิงได้อะ
ได้ได้พี่บ๊อบได้ได้อ่ะ
ยิงได้อะ เอายังมาครบยังอะรถหายอะ
มาพี่ครบแล้วเอ้ยพี่โจอ่ะ
ปกติอะ
ถ้าในเมืองห้ามยิงถ้าขึ้นเขายิงได้นะเคป่ะ หรือยิงได้หมดเลยวะ กูเอาเป็นยิงได้ยิงได้จนยิงได้แต่ว่าต้องรถพังดีกว่าละมา เอาเลยนะ
นั่นดิ
เอายัง
เอาดิ
กูอันนับคนหนึ่งนับคนหนึ่ง
สอง
เฮ้ยโอ้ยสองอะไรอ่ะแป๊บนึงดิรถจี้ตูดเลย
ยิงยิงยิงเลยยิงเลย
สองสาม
ยิงก่อน
โดนหลอกหลายคนนะโดนหลอกหลายคนนะไม่จบหลักสูตรนะอันเนี้ยปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ว้ายโดนหลอกโดนหลอก โดนหลอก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 กันหมดเลยเว้ย
หลังตึกลุงตึกลุงนะตึกลุง
ไอ้เหี้ย
นั่งตึกลุงไปหลังตึกลุง
มันเป็นทิกเว้ยคนดูไม่เข้าใจเว้ย
ไปโซ่สะพานปลา ตึกกระจก
มันเป็นทิกเว้ยดูดิ ไอ้เหี้ยโอ้ย
ยาวตึกกระจก เออ ไม่ใช่นี่หว่าไปสนามกอล์ฟสุสานอยู่สุสาน จะไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลอะไรกูเหินแล้ว
ขึ้นเขา
แล้วขึ้น
ไปดีจีไปทางดีจี
ดีจี
กูบอกเลยงานนี้กูเข้ารอบชิง หิวไหม
ไหนแล้วอ่ะ ผมยาวเลยเหรอ
ดีจีตรงยาว
กูบอกเลยพวกมึงซวยละไอ้เหี้ย เช็ดแม่เช็ดแม่เกือบพังเช็ดแม่เกือบพังเช็ดแม่
ลงบึงตีใหญ่
เช็ดแม่เกือบพังอุ๊ย
หลังบ้าน MK หลังบ้าน MK
เดี๋ยวแล้ว ขึ้นวะขึ้น
มันไอ้เหี้ยนั่งขวาแล้วมันยิงไม่ออกว่ะ
โอ้ยเหี้ยแก๊งเราแม่งไล่เคสโหดจังวะ
ทนได้อยู่ยิงไม่ออกอ่ะ
200ละ
ตัว
ละ200ละ
ชิบหายแล้ว
ลงน้ำบ้านไอรอนแมน
โอ้
กูโชว์
พังแล้ว
รถจะพังรถจะพังรถจะพัง มึงให้เหินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พังมึงให้เหิน
นี่เขาตรงอีโวแดงวะ
อยู่หน้าบ้านดีจีเลยหน้าบ้านดีจีเขาหน้าบ้านดีจีเลย ลงมาแล้วลงมาแล้วถนนหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลย
จะพังรถจะดับรถจะดับ
ใต้บ้านแล้วแมน
มันชนศูนย์จัด
เปิดขึ้น
ไป
ไอ้เหี้ย ใครตอบวะใครตอบวะ
ขอขับแลมโบหนีได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
ใครครับใครครับ
มันหมิ่นนะมันบอกว่า มันจะหมิ่นมึงนะบ๊อบ
มาไอเด็กใหม่
มึงขับอีโวโชว์ดูดิ